สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดทรัพย์สินทั้งหมดที่พบล่าสุดเหรียญรห้าของนายกเล็กมูลค่านับล้านจากกรณีเคสรถกระบะคว่ำบนดอยอินทนนท์ตอนนี้ทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตประกอบด้วยสร้อยคอทองคำหนักสิบบาทสร้อยข้อมือน้ำหนักสามบาทเหรียญของรัชกาลที่ห้าทรงม้าและต่างหูเพชรหนึ่งคู่ยังคงสูญหายอยู่ใครที่อาจจะเก็บได้ทางญาติวอนช่วยนำส่งคืนให้กับทางญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตด้วยและจะไม่ติดใจเอาความกับผู้ที่พบเจอหรือเก็บได้แต่อย่างใดความคืบหน้ากรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเพจเชียงใหม่นิวส์ข่าวเชียงใหม่ได้เปิดเผยคลิปขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยได้เจอเหรียญเสด็จพ่อรห้าของท่านอดีตนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกจังหวัดปทุมธานีซึ่งประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตพร้อมกับครอบครัวและคนใกล้ชิดจำนวนห้ารายแรงเหวี่ยงทำให้สิ่งของในรถรวมถึงของติดตัวได้กระจัดกระจายหลังจากมีการใช้เครื่องสแกนโลหะค้นหาจนสามารถตรวจเจอเหรียญเสด็จพ่อรห้าโดยพันตำรวจเอกชัดวรินทร์บุญนาคผู้กำกับสภ.จอมทองควบคุมการปฏิบัติจนเสร็จภารกิจเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้ได้นำของกลางที่ตรวจพบเพิ่มเติมนำส่งมอบให้พนักงานสอบสวนสภ.จอมทองเพื่อประสานญาติผู้เสียชีวิตมารับต่อไปสรุปวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนได้ตรวจสอบพบเหรียญรัชกาลที่ห้ารุ่นปราบฮ่อจำนวนหนึ่งเหรียญและสิ่งของอุปกรณ์ส่วนตัวอื่นๆจำนวนหกรายการทั้งนี้ข้อมูลเหรียญปราบฮ่อเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่ห้าทรงแจกเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ทหารโปรดเกล้าให้สร้างเหรียญราชอิสริยาภรณ์ขึ้นเพื่อเป็นบำเหน็จความดีความชอบแก่ผู้ไปราชการสงครามปราบฮ่อผู้ที่ไปราชการสงครามปราบฮ่อที่รุกล้ำพระราชอาณาจักรเขตทางเหนือหรือบริเวณประเทศลาวในปัจจุบันซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นเมืองของประเทศสหรัฐของสยามรัฐบาลสยามในสมัยนั้นได้ว่าจ้างให้บริษัทบีกริมแอนด์โกผลิตเหรียญปราบฮ่อที่ประเทศเยอรมนีมีจำนวนผลิตเพียงห้าร้อยเหรียญเท่านั้นซึ่งเป็นเหรียญที่แพงและหายากทำด้วยเนื้อเงินเพียงอย่างเดียวด้านหลังเหรียญระบุศักราชที่เกิดสงครามคือสงครามครั้งแรกเมื่อจศหนึ่งสองสามเก้าตรงกับพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบครั้งที่สองเมื่อจศหนึ่งสองสี่เจ็ดตรงกับพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปดและครั้งที่สามเมื่อจศหนึ่งสองสี่เก้าตรงกับพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเหรียญปราบฮ่อมีลักษณะเป็นเหรียญรูปกลมแบนด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระพักตร์เสี้ยวหันข้างไปทางซ้ายมีช่อดอกไม้รองรับ บริเวณด้านบนมีอักษรตามแนวขอบเหรียญมีข้อความว่าจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชส่วนด้านหลังเหรียญนั้นเป็นรูปพระสยามเทวาธิราชทรงช้างถือพระแสงของง้าวขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ